กำลังว่ายน้ำอยู่นะครับ ระหว่างนี้ก็ดูชมนกชมไม้ แต่ก็มีอาวุธอยู่ เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดูกันกับพี่คนนี้ฮะ อ๋อ เชี่ย ไม่ไป วันนี้ทุกคนผมอยู่กับผมจิมสุริยะนะครับ นี่เป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับที่เราทำคลิปห้ามกลัวทะเลทุกคนสำหรับใครที่รู้ตัวนะครับว่าตัวเองเป็นโรคกลัวทะเลอยู่แล้ว เราก็จะลองดูกันไปนะครับ เพื่อทำให้เราชินไปเรื่อยๆ เพราะยังไงมันก็อยู่ในจอผมอยากให้ทุกคนคิดอย่างนี้ และอนาคตเราก็อาจจะได้ออกไปเผชิญทะเลจริง ๆ และไม่กลัวอีกต่อไป นี่คือข้อดีของรายการของเรานะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าเป็นแมงกะพรุนขนาดใหญ่ 2 ตัวนะครับ อันนี้ออกแนวหลอนๆนะ แล้วมันเหมือนปลาหมึก โอ้ยไม่ใช่ตัวเดียว จินตนาการว่านี่ไม่ใช่แมงกะพรุนนะครับ แต่นี่คือปลาหมึก นี่เป็นเรือเล็กๆนะที่พาย ถ้าเกิดคว่ำลงไปนี่ไม่ต้องพูดถึงครับผม เพราะมีพิษหนักมากอ๋อ นี่แหละคือสาเหตุที่หลายๆคนกลัวทะเลนะครับ คุณไม่รู้ไงว่ามีอะไรอยู่ข้างใต้ จนกระทั่งคุณเจอแบบเนี้ย Hello there ฉันมาแล้วจ้า สวัสดีจ้า มาด้วยหน้าตาแบบนี้ก็โชคดีครับ ตัวใครตัวมันครับผม เป็นเสียงวาฬ ตัวเล็กไหมดูตัวเล็กนะเห็นแบบนี้แต่พอเข้ามาใกล้แล้วแบบโอ้ เสียงแบบโหยหวนสุดๆนะครับ ดังไกลไปหลายกิโลเลยนะ หรือจริงๆแล้วเสียงของวาฬอาจจะกำลังเศร้าเพราะว่าโลกของเรากำลังถูกทำลาย นี่คือวาฬหลับนะทุกคน มันจะนอนแบบนี้แต่คนก็เข้าไปใกล้ๆหลังจากนั้นก็ถ่ายรูปเท่มาก อ๋อถึงว่าทำไมพินอคคิโอถึงไปอยู่ในท้องวาฬได้ก็เพราะตัวมันใหญ่ขนาดนี้ไงเราและอันนี้ก็คือขนาดเล็กด้วยนะครับ ไม่ได้ใหญ่ที่สุดนะกลัวที่แคบบวกกลัวทะเล เท่ากับภาพนี้ครับผมกำลังพายเรืออยู่ในถ้ำหรือธารน้ำแข็ง รอบๆก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยได้แค่ตรงตามทางไปอย่างเดียว อาจจะมีทางออกหรือไม่มีทางออกอันนี้เราไม่อาจทราบได้ แต่ระหว่างทางรับรองสยองแน่นอน นี่คือการเคลื่อนตัวของแมวน้ำที่เข้ามาตามซอกมันน่าจะเป็นน้ำก่อยนะครับตรงนี้
ผีน้ำก่อย
โชคดีนะน้องออกมาไวๆหรือพยูนคือตัวอะไรผมไม่แน่ใจเอาเป็นว่าน้องอาจจะไม่ได้ดุร้ายขนาดนั้นนะครับไม่ต้องกลัวก็ได้นะอันนี้
ผีน้ำก่อย
โหนี่คือคนเพชรอยู่นะครับกำลังแบบเล่นกับวาฬ2ตัวใช่ไหมแล้วก็ส่งเสียงแบบ <laughs> น้องก็ดูน่ารักดีนะครับเนี่ยน่ารักก็บ้าแล้วผมกลัวว่ะทำไมเขากล้าขนาดนี้ น้องอาจจะกำลังบอกว่ามึงเอาอาหารมาให้กูกินเถอะ <laughs> โอ้3ตัวทุกคนโหน่ากลัวมากคือเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยน้ำมันดำๆมาเราไม่รู้เลยว่ามีอะไรอยู่ข้างใต้จนกระทั่งมันพุ่งขึ้นมาแล้วอะขนคอลุกอะนั่นแหละครับใครยังรู้สึกอึดอัดอยู่นะครับผมแนะนำว่าอย่าฝืนตัวเองค่อยๆมาดูค่อยๆเติมค่อยๆอะไรแบบนี้นะเพราะแบบนี้เลยทีเดียวโอ้โหไม่ไหวนะ โอ้ เกลียดไหมครับ ว่าแล้วมันคุ้นน่าจะเป็นสตูดิโอสร้างหนังเคยไหมครับเวลาอยู่ที่ทะเลเนี่ยแล้วเกลียดคลื่นที่มันซัดใส่หน้าเรารู้สึกว่าแบบ control ตัวเองไว้ได้มึงซัดใส่กูแรงมากเลยแล้วต้องพยายามทำตัวปกติเพื่อจะกลับไปที่เดิม <laughs> เค็มก็เค็มไอ้บ้าเอ้ยโอเค อุ้ย jump scare ปะนี่ อ๋อ กำลังว่ายน้ำอยู่นะครับระหว่างนี้ก็ดูชมนกชมไม้แต่ก็มีอาวุธอยู่เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ไม่ไม่โอ้โห นี่คือการป้องกันตัวนะทุกคนอย่างน้อยน้องจะเข้ามาลองว่านั่นใช่ปลาหรือเปล่านะครับโอเคเป็นคุณคุณก็ต้องทำนะแบบนี้แล้วถ้ามันขนาดใหญ่กว่านี้อาจจะไม่จบสวยแบบนี้นะครับอันนี้ก็ฉลามเหรอ ตัวอะไรมันเร็วมากเฮ้ย เชี่ยเขาต่อยเว้ยนี่คือวิธีที่ถูกต้องนะครับเขาบอกว่าถ้ามีแรงก็ชกไปที่จมูกของมันแล้วมันก็จะตกใจแล้วก็หนีไปเลยอ๋อมันตามปลาตัวนี้นี่ไม่ใช่ปลาฉลามทุกคนไม่ได้กลิ่นเลือดจากปลาตัวนี้มันก็พยายามตามมานะครับตกปลาในแหล่งฉลามอย่างนั้นเหรอป้องกันตัวจากปลาฉลามนี่ก็สุดยอดเลยนะเป็นผมผมอาจจะปล่อยไอ้ปลาตัวนี้ไปเลยนอนปูเหรอกุ้ง
สวัสดีมนุษย์ ยินดีต้อนรับ นี่คือดินแดนโอเชียนของเรา นายมาอย่างเป็นมิตรหรือเปล่าก่อนที่ฉันจะตามนายหัวของฉันออกมา
<laughs> มันน่ากลัวนะเนี่ยมันแอบหลอนนะผมไม่เคยเห็นตัวอะไรแปลกๆหน้าตาคล้ายๆแบบนี้ไงน่าจะเป็นกุ้งหรอคลื่นทะเล เฮ้คือผมจะวิ่งนะ วิ่ง เรียบร้อย <laughs> มันมาจากไหนไม่ให้สู้ไม่ให้เสียงภัยธรรมชาตินะครับเล่นเจ็ตสกีโอเคเจอกับเรือขนาดยักษ์เรือขนส่งสินค้าอุ้ยโดนขึ้นเรือตีแล้วทำไมไปขับเทียบอ่ะอ๋อควบคุมไม่ได้อ๋อมันหลุดเรียบร้อยเอาแล้วครับคือมันมีใบพัดอีกไงทุกคนมันไม่ใช่แค่โดนเรือชนขอบเฉยๆนะครับใบพัดขนาดแบบมือหือมาจะสังเกตนะครับถ้าใครที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์ขับข้างๆกับรถใหญ่หรือรถพ่วงเนี่ยมันจะมีแรงดูดเล็กๆและยิ่งความเร็วเร็วเท่าไหร่เราเร็วสู้ไม่ได้ลมมันปะทะกันเนี่ยเราจะมีโอกาสถูกดูดเข้าไปแทนที่ลมที่มันหายไประหว่างที่รถใหญ่วิ่งทะลุไปนะครับเข้าใจปะผมพยายามอธิบายอาจจะไม่เข้าใจนะครับแต่ว่านั่นแหละมันคือหลักการพอๆกันทุ่นกลางทะเล โดดเหรอโดดแน่ๆเลยต้องทิ้งตัวแบบทรงตรงนะครับไม่งั้นจุกแน่ เฮ้ย โอ <laughs> เคทุกคนทนดูไหวกันหรือเปล่าว่าผมก็มีจิตที่ค่อนข้างแบบแข็งนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับเป็นคลื่นเรือลมทะเลกำลังเดินอยู่ผมจำอย่างเดียวเรือไทยอ่ะที่มันเป็นเรือปกติเราจะคอยวิทน้ำออกไงแต่เรือแบบนี้น่าจะมีระบบเดนน้ำอยู่แล้วหรือเปล่าวันที่พายุฝนโหมกระหน่ำเรือเล็กก็ควรอยู่ที่ท่านะครับ <laughs> อย่าออกจากฝั่งนะครับเดี๋ยวตายเรือรอดแต่คนตายอย่างเงี้ยไม่เอาเด้ออันนี้เป็นคลิปเก่านะทุกคนแต่ว่าอยากเอามาให้ดูเพราะว่าเผื่อคนเข้ามาใหม่เขาจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมถึงต้องกลัวนะทะเลสองคนนี้ครับพยายามเข้าไปที่ไอซ์เบิร์กนะครับแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าด้านล่างมันไม่ได้ยึดติดกับอะไรมันเป็นภูเขาน้ำแข็งเฉยๆเกิดการพลิกคว่ำแบบนี้ และต้องว่ายออกอย่างไวคุณจะมือบอลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคุณอยากจะได้เกาะใหม่อะน้ำหนักมันไปถ่วงเนี่ยน้ำแข็งอยู่ด้านล่างมันละลายอยู่แล้วเพราะงั้นมันก็เกิดตามภาพเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยดีแล้วครับที่ไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ว่าน่ากลัวจริงอันนี้นี่เป็นภาพที่พี่เขาจับปลาบางอย่างได้ทุกคนเหมือนปลาไหลนะครับแต่ปากเหมือนเอเลี่ยนมากๆแต่หน้าตาออกมาน่ากลัวจริงที่ถ้าไม่บอกผมผมคิดว่าเอเลี่ยนปะทะ Predator ไอช็อตที่ว่ามีลิ้นข้างในออกมาอีกแฮะ แล้วก็พุ่ง ระวังนะพี่ระวังให้ดีมันอาจจะมีอยู่ก็ได้อุ้ยภาพอะไรอ่ะมีใครอยู่ด้านล่างน่าจะเป็นวิญญาณที่อยู่กับเรือนี่แหละแบบมาสำรวจเรือล้างถ่ายรูปแล้วก็เจอภาพนี้ออกมาหลังจากล้างฟิล์มดูกันกับพี่คนนี้ฮะ อ๋อ เชี่ยไม่ไป แค่ตกใจอยู่นะต่อให้คุณกล้ามใหญ่ขนาดไหนลงไปในน้ำมันคือถิ่นของเขานักล่าแห่งท้องทะเลก็จะมาจัดการคุณดีมันไม่สงสัยนะว่าปลาหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวจะลองกัน อะไรอยู่ในคลื่น เหมือนคริสตัลเลยอุ้ย อะไร joke to you กูถามจริงมึงโผล่มาแบบนี้นะกูไม่ได้กลัวทะเลแต่กูกลัวโดน jump scare แบบนี้โอ้โหแกทำให้ฉันดูแย่ไอ้ฉลามแย่เอ้ยนี่คือภาพใบพัดที่ผมพูดถึงนะครับตรงหางเรือใช่อันนี้อาจจะเป็นเรือดำน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ดูเทียบกับตัวคนดิพี่แกเนี่ยไม่เหมือนของเล่นที่อยู่หน้าพัดลมพร้อมจะโดนพัดลมพัดตลอดเวลา <laughs> อยากเป็นเนื้อบดก็ไม่บอกและนี่คือสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ใช่ไหมเป็นภาพก็อดซิลล่าบางทีคุณเห็นเกาะที่กำลังลอยอยู่กลางทะเลอะไรแบบเนี้ยผมเคยเล่นแต่ในเกมนะครับแล่นเรือเข้าไปใกล้ๆเอากับดักครับผมโผล่ขึ้นมาก็อดซิลล่า ง่ำบ๊ายบายโชคดี <laughs> นี่คือภาพการสำรวจทางทะเลก็อาจจะไปเจอแบบนี้ก็ได้ระหว่างที่กำลังศึกษาซากปรักหักพังดำน้ำลงไปแล้วก็เจอน่ากลัวนะครับลักษณะเหมือนน่าจะไม่มีชีวิตแล้วนะน่าจะโดนฝังไข่หินเป็นซากฟอสซิลเอาจริงๆเนี่ยถ้าน้ำทะเลนะสามารถบรรจุซากฟอสซิลอะไรไว้ได้เนี่ยผ่านชั้นหินหรืออะไรก็ตามอ่ะเราไม่เคยเจอสักทีที่มันมีรูปทรงแปลกกว่าไดโนเสาร์อ่ะแบบเป็นนางเงือกเป็นคล้ายๆคนอย่างเงี้ยอาจจะมีก็ได้นะนั่นแหละครับทุกคนนี่ก็คือวิดีโอที่เขาบอกว่าทดสอบความกลัวทะเลนะครับผมหวังว่าทุกคนจะมีอาการดีขึ้นแล้วก็ใครที่รู้ตัวใหม่ๆนะครับก็เริ่มมาทำตัวให้ชินกับทะเลก็ได้จะได้ค่อยๆหายกลัวกันไปกับรายการนี้นะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปนี้จนจบรักทุกคนเหมือนเดิมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ดราม่านะครับ